นี่ก็ยังไม่จมเนี่ยขนาดนั่งธรรมดา
ไอ้ไอ้ไอ้
ว้า ว้า หายไปไหน นี่เรือเก็บผักบุ้งนะครับเรือเก็บผักบุ้ง วิถีชีวิตชาวบ้าน เก็บผักบุ้งขายกับค่าน้ำมัน โชว์หน่อยกลับหลังหันกลับหลังหันพลทหารกลับหลังหัน อ้า อ้า บุ้ม มีเสียงแอแฮมสงสัยจะหิวน้ำ
ท่านี้นี่สบายเลย
เป็นไงบ้างครับอิ่มไหมอิ่มไหม อิ่มไหม
เหนื่อยว่ะ